สวัสดีจ้าทุกๆคน มาพบพ้อกับสาวอำเภอเพ็ญอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้มาดูในจักหน่อย สาวอำเภอเพ็ญสิพามาเฮ็ดหยังติ สิพามาห่อ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดกันจ้า อยู่นี่เขาเอิ้นวอรุ่น ส่วนผสมก็คือมีวุ้นเส้น มีหมู หมูบดเนาะจ้ะ สิใส่หมูบดหรือไก่บดหรือใส่กุ้งก็ได้จ้ะ เอ่อ แล้วก็กะหล่ำ แครอท วุ้นเส้นจ้ะ ส่วนเครื่องปรุงนี้สาวอำเภอเพ็ญสิบ่ใส่หลาย เพราะว่าเน้น เราเน้นกินกับน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะ ก็มีใส่ซอสหอย น้ำตาล รสดีจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่หลาย มันจะเฮ็ดให้เค็ม เพราะเรา เราเน้นกินกับน้ำจิ้ม เนาะจ้ะ ส่วนที่แปะก็สิมีไข่เนาะจ้ะ สาวอำเภอเพ็ญสิห่อไว้ถ้ากิน วันที่สิบเจ็ดจ้ะ สิบเจ็ดไม สิห่อไว้ สู่หมู่กินเนาะจ้ะ หมู่ที่มากินข้าวนำ พวกพี่ๆเพิ่น ก็เลยจะห่อไว้ ส่วนแผ่นแป้งนี่ แป้งนี่ก็เหลือแต่ โดนแล้วจ้ะ ใส่ช่องแข็งไว้ ช่องฟรีซไว้ เอ่อ ส่วนที่ เอ่อ จะแปะให้ เอ่อ ปอเปี๊ยะอยู่ดี ก็คือไข่ก็ได้จ้ะ หรือน้ำก็ได้เนาะจ้ะ ส่วนสาวอำเภอเพ็ญใส่ไข่จ้ะ พอเวลาแปะแล้วเวลาทอด ก็จะเหลือง เหลืองดีเหลืองงาม สิห่อให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ อยู่นี่เขาเอิ้นวอรุ่น โอ้ย คือดีแท้ เห็นกันบ่จ๊ะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา นี่ละจ้ะ แดดหนึ่งละ อืม ลูกชายออกไปเล่นข้างนอกหมู่โทรหาละบัด ต้องมีประจำบ้านไว้ บ้านสาวอำเภอเพ็ญกินดี จ้ะ จะห่อไว้สู่พี่พี่เพิ่นกิน วันที่สิบเจ็ดวันจันทร์นี่จ้ะ เป็นวันชาติของนอร์เวย์ วัน เอ่อ syttende mai แต่รู้สึกว่าก็สิบ่มีเดินขบวนดอกจ้ะอยู่นี่ ปีเมื่อกี้ก็บ่ได้เดินขบวน มีแต่กินบ้านไผบ้านมัน ปีนี้ก็บ่ได้เดินขบวนอีกจ้ะ บ่ได้ฉีกไว้ ลูกชายออกไปเล่นข้างนอก หมู่โทรหาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วกันเนาะจ้ะ อันสุดท้ายแล้วจ้าทุกๆคน แผ่นปอเปี๊ยะก็ยังยังอยู่จ้ะ เฮ็ดแล้วเราก็ไปแช่ไว้แช่แช่ช่องช่องแช่แข็งช่องเอ่อฟรีซ ที่นิสัยเอิ้นเอ่อ <laughs> ช่องแช่แข็ง ช่องฟรีซจ้ะ จ้า เสร็จแล้วทุกคน นี่แหละจ้ะ เหลือก็เหลือแค่เนี้ย ไปแล้วจ้าทุกคน สาวอำเภอเพ็ญก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอำเภอเพ็ญแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย